City ปี07นี่ สวยๆเลยเกียร์ออโต้ อ่ะไปชมรอบคันก่อน รถคันนี้สภาพสวยๆเลยมีบุบนิดนึงนี่ตรงนี้นะ นี่มีบุบนิดนึง นะครับสภาพสีภายนอกพอได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นรอยแลกเกอร์ร่อนนะครับ จดทะเบียน เป็นสีน้ำตาลดำนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาไปแรปสติกเกอร์ฝาท้ายกับหลังคาแล้วก็ฝากระโปรงหน้ามานะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีประตูเพี้ยนสีนิดๆนะครับอ้าวนี่พอได้ สีลอกตามอายุการใช้งาน นะครับ ไม่มีบุบไม่มีบี้ไม่มีชนหนัก นะอ้าวนี่ ดูรอบคันกันก่อนนะครับ สวยๆเลยครับ เอาไปดูภายใน แอร์เย็นเกียร์ดีเครื่องดี นะครับไปดูภายในกัน ภายในสะอาดสะอ้านเลยนะครับนี่ไม่มีโทรมเลยนะ ภายในทำงานทุกจุดนะครับ แอร์วิทยุ7 speed ใช้งานได้หมดนะครับนี่ แผงประตูสวยสี่บานเลย โอ้สวยจริง ครับนี่แผงประตูสวย4บานเลยเบาะสวย เต็มร้อยนะครับ นี่ไม่ขาดไม่อะไรเลยสวยเลยไหนดมกลิ่นนี้ กลิ่นหอมเลย ไม่มีกลิ่นสกปรกเลยนะรถผู้ดีจริงๆเลยคันนี้ นะครับอ้าวนี่ สภาพภายในสวยๆแบบนี้เลย ครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังเลยพ่อค้าก็ดีหรือคนซื้อใช้คุ้มแน่นอน ราคามอไซค์นะครับ ไปดูห้องเครื่องยนต์กัน นี่โหนิ่มนิ่มมือทุกอย่างฟังเสียงประตู นี่แหมปิดนิ่มๆเลย นะ นี่เป็นสติกเกอร์นะไม่ชอบใจไปลอกออกนะครับ <laughs> ครับ ล้างทำความสะอาดให้แล้วไม่พอใจไปลอกออกเอาแค่สติกเกอร์นะ สักครู่ อ้าวนี่ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง VTEC นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC แล้วนะครับ4หัวเทียนนะครับเป็นเครื่อง VTEC 7 speed นะครับนี่ เดิมๆเลยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆเลย ครับหัวชุ้ม ชกเดิมๆเลยนี่ เดิมๆเดิมๆคนชอบสายเดิม สายเดิมไม่ควรพลาดนะครับห้องเครื่องสวย นะสวยทุกอย่างเลยนี่เครื่องไม่เยิ้ม ครับนี่ เอานี่ใครชอบเครื่องสวยๆ จัดได้เลยแห้งๆเลยนะครับ ล้างมาล้างแต่คราบฝุ่นออกนะครับฝาโปร่งเดิมๆแบบนี้ เอาไปดูด้านหลังกันบ้าง จะหาว่าให้ดูแต่ด้านหน้าด้านหลังไม่ให้ดู นะครับเอา นี่ฟังเสียง แหมนิ่มๆเลยโอ้โหนิ่มจริงคันนี้ นะครับ โอ้ภายหลังสวยเลย นี่ สวยกิ๊บเลย นะครับ เดิมๆเลยกำมะหยี่สวยๆเลย นะโอ้โห ขอบสวยเลยโอ้ นี่สวยๆเลย นะ ดูสิ มีอะไรบ้าง โอ้โหนี่สภาพสวยๆเลย นะใครหารถสวย ราคามอเตอร์ไซค์ จัดได้เลยคันนี้ เอา คลิปนี้ไว้สำหรับแค่นี้ก่อนหรือฟังเสียงเครื่องสักหน่อยโอ้เดี๋ยวจะไม่ให้ฟังเสียงเครื่องซะแล้ว นะสายชอบฟังเสียงเครื่องเขาจะได้หายคาใจ นี่สตาร์ทติดง่ายๆแบบนี้นะครับ ไมล์203,375นะครับนี่รถแท้ไม่กอไมล์แน่นอนนะครับ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบนะ นี่สภาพไม่ติดโทรมด้วยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยไปดูเครื่อง นี่ เครื่องทำงานนิ่มๆเงียบๆเลย ไม่ไอไม่ควันไม่จามแจ๋ว ขอบคุณครับ